สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเกลอชันชัยกุล ชื่อเล่นชื่อเกดค่ะ วันนี้ หนูจะมาแนะนำเฟอร์บี้รุ่น limited สาม สามตัวค่ะ อีกหนึ่ง หนึ่งตัวตัวเล็กตัวนี้นะคะ รุ่น limited และก็มีแบบแครอทหรืออะไรนะคะ ก็อันนี้แบบนี้เพิ่งทำจะให้เป็นแบบนี้นะคะ และแบบนี้ก็กดตรงนี้มันจะมีเสียงนี้ แล้วก็พูดเข้าไปในนี้ฮัลโหลฮัลโหล แล้วมันก็จะกดถูก และมันก็จะมีเสียงอย่างนี้ค่ะ แล้วตัวนี้ก็มันจะพูดเองแล้วมันชอบถ่ายรูปค่ะ มันก็จะเป็นอยู่ในกล่องนี้ เขาให้ทำแบบนี้นะคะ หนูทำได้มาแบบสองตัวนี้และกลายเป็นแบบตัวใหญ่ได้แล้ว เพราะว่าหนูชอบเฟอร์บี้เลยอยากลองทำสองตัวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ